สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยลาววันที่ 24 เนาะค่ะ 24 เมษายนเนาะค่ะ ปี 62 ค่ะ ก็เป็นจั่งใด หวยลาวของเฮา พุธที่แล้ว ได้กันบ่พี่น้อง กะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผลออก ผลออกนะคะ 587 กับ 95 ผลหวยลาวออกเนาะค่ะ เน้นวิ่ง 6 กับ 8 กัน 9 มาเนาะค่ะ มา 8 กับ 9 สองตัว สองตัวเน้น 86 98 66 มาหยัง มา 87 ให้ 86 ออก 87 พี่น้อง บันเทิงเริงศิลป์ <laughs> อันนี้ 49 มา 95 93 94 ออก 95 พี่น้อง สามตัว 587 นี่ มีบ่ บ่มี โอ้ย มีแต่เนี่ย 869 846 866 นะคะ ก็ได้ตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ ได้ตัววิ่ง นี่ สองตัวก็บ่มาเนาะค่ะเนาะ 7 กับ 4 นี่ เห็นบ่ มันชอบมาจั่งซี้ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เกือบได้ ไปบ่ถึงดวงดาวซื่อๆ เนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางของวันที่ 24 กันเนาะค่ะ แนวทางหวยลาวที่ 24 นี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันต่อ สิเอาให้ได้เนาะ พี่น้อง สิพาเอาให้ได้เนาะค่ะ หวยลาว พุธที่ 24 เดือน 4 ปี 62 มื้อนี้ได้ตัวหยังแหน่มาเบิ่งกัน ก็มี 4 5 6 แล้วก็ 9 1 3 แล้วก็ 7 นี่ ตัววินเฮามื้อนี้ เน้นวิ่งนะคะ เน้นวิ่ง 5 กับ 6 กัน 9 กัน 9 เด้อ สองตัว 4 5 5 5 6 5 9 95 ไปแล้ว 4 95 ก็บ่เป็นหยัง เผื่อมันมาอีกเนาะค่ะ แล้วก็ 15 35 75 แล้วก็ 6 4 6 56 ไปแล้ว 66 96 16 36 76 กัน 9 นะ มันก็มาเขียนตัวกัน 49 59 ไปแล้ว 56 69 69 19 นี่ 39 79 ตัวกัน มีหยังอีกตัวกัน 43 นะคะ 43 กับ 47 14 สามตัว มี 576 576 586 นะคะ สองตัว 86 บ่มีเนาะ 86 ใส่ไปนำ 86 86 36 นี่แหละค่ะ ตัวเน้น เน้นมี 65 95 95 ไปแล้วก็เผื่อมันมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ เน้น 65 95 แล้วก็ นี่ ตัวเด่น 86 กัน 49 เนาะค่ะ กัน 49 49 79 96 นำ สามตัว เด่น 5 กับ 6 เด่น 5 กับ 6 อันนี้แหละ เบิ้ลก็มี เบิ้ล 55 66 77 นำก็ได้นะพี่น้อง 77 13 นี่นะ ประมาณนี้แหละจ้ะ 37 73 ออก 87 บาง ห่าเทื่อมันออก 37 เนาะค่ะเนาะ ก็เอา 37 กัน 37 นำ มันออก 87 เพื่อ 8 มาเป็น 3 เนาะค่ะ 37 บ่หลายโตดอก หวยลาวมันมาสี่โตเนาะ หวยลาวมันมาสี่โต 13 นะคะ มีประมาณนี้ บ่มักตัวที่จับให้ก็จับเอาใหม่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ เน้นวิ่ง 5 กับ 6 กัน 9 มีอยู่เนาะค่ะเนาะ 56 59 56 59 69 นี่ประมาณนี้ล่ะ ตัวกันก็สิมี 86 49 เป็นซั่นเนาะ มันออก 95 เตียมันมา 49 94 เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกลับนำเด้อ อันนี้ให้เป็นแนวทางซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ แนวทาง บ่สนับสนุนการพนันอิหยังเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นแนวทางซื่อๆ เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งดีๆ เนาะค่ะเนาะ สูตรเฮาก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยเนาะค่ะ ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะว่าตัวเลขมันสิมาตัวใด แต่ว่าหวยลาวนี่มันชอบมาเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ หวยลาวมันก็ สูตรมันก็สิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อย บ่คือฮานอย ฮานอยจั่งกินง่าย แต่ว่าก็หลุดสองมื้อ <laughs> ก็จั่งใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดหม่องใดก็ให้อภัยกันเนาะค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ อย่าไปจริงจังหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้สติในการเบิ่งเนาะค่ะ ในการนำไปใช้เนาะค่ะเนาะ พอประมาณเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็ขอให้ปังๆ ทั้งฮานอยทั้งหวยลาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนสำหรับแนวทางหวยลาววันที่ 24 เนาะค่ะ พ้อกันใหม่พุธหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ